สวยเลย โอ้ eat สิอร่อยไหม เฮ้ยผมนั่ง
Very nice. อร่อย
ลมแรงจะมาหัวหยองหมด วันนี้เป็นวันที่พายุเข้านะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นางงามจะมาเก็บ ว้ายพายุเข้า บ้านฉัน นางงามเก็บลูกมะเดื่อนะ นั่นมันหยุดอยู่ในตีนเธอนั่นเธอ มะเดื่อค่ะ กินสิเทสสิอร่อยไหม หวานอยู่บ่ แซ่บเดียว แซ่บ ที่มันหล่นนี่นี่ นี่ นี่กินได้บ่นี่อุ้ยกำลัง open สิ open สวยเลย โอ้ eat สิอร่อยไหม เฮ้ยผมนั่ง
Very nice. อร่อย
ลมแรงจะมาหัวหยองหมด เอานี่ไงมันมีอีกเก็บเลยอันไหนที่มันสุกๆเนี่ย นี่สุกแล้วนะผู้ชมเห็นบ่จ้ะ เด็ดเลย open สิโชว์โชว์โชว์ กินได้หรือเปล่า taste สิอร่อยหรือเปล่า ให้ฉันกินหน่อยนะสักอัน แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่ มันหวานอยู่ติ เดี๋ยวฉันกิน อันนี้สุกหรือยังอันนี้มันท่านสุกดีเลยนี่ นี่สุกแล้วอันนี้ฉันสิกิน โอ้นี่มันหล่นถิ่มเต็มหมด อยู่นั่นน่ะเอา open for me หน่อยสิ นางงามมึงอย่าพ่วงกินหม้อกินหลาย Give me one น้องจ๋าเบิ่งได้จ้ะเก็บเอาเลยอันใดมันเหลืองๆ You have to touch first. It's soft, you can eat. I take this. อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ กินดูกันเด้อชิมมัน มันก็อร่อยอยู่นะมันร่วงทิ้งหมดเลยน้อง รสแห้งครับเนี่ย โอ้ นางงามหัวหยองมาแล้วสัว <laughs> อ่ะ pick สิมันมีไหม have can ไหม Soft pick เลย because มันตกเลย
One
เอา soft pick เลยเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะร่วงทิ้งหมดเลยนะ เอาไปแกงกินไม่ได้หรอก
Little bit. But you can make from this. You can make also jam.
ทำแจมได้นะคะ นี่ไงมันร่วงทิ้งหมดเลยเนี่ย อุตส่าห์จะรอให้มันสุก นี่ไงอันนั้น มันได้มันหล่นทิ้ง มันหล่นลงเหมือนพี่น้อง โอ้ยแข็งไปได้กินไม่ได้ดอกสู เพราะว่าวันเสาร์
Oh, this is nice.
เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่มันจะ freeze แล้วนะเอากินกิน จับบ่ หวานหวานเนาะ
Wow.
นี่พี่น้องอันนี้รอบสองนะจ๊ะ ฟิกรอบสองนะคะ อันนี้มันแข็งไปปะ เนี่ยนู่นมันหล่นเต็มอยู่ในกระถางนั่นนะอยู่ใน in the box นั่นนะ อันนั้นตัววันน่ะนู่นนู่น big one นู่นน่ะ โอ้มันแตกเหมือนเลยสูมันเป็นคือแตกสิ โอ้น่าแซ่บอยู่เด้อชิมดูสิ แซ่บป่ะ พี่น้องเหลือเต็มต้นเลย
Very nice.
มันจะหล่นเถิมหมดอันนี้รอบสองเด้อ รอบแรกเรากินเก็บตอนเดือน สิงหาเนาะ ไม่นึกว่ามันจะเกิดขึ้นอีกนางงามนี่เอาไปโอเคโอเคไปแค่นี้เลยนางงามหัวยองหมดแล้ว <laughs> นางงามหัวยองไปดีกว่า ฝนจะตก